คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ก่อนรับฟังบทความขอประชาสัมพันธ์งานรวมพลคนลงทุนหุ้นเวียดนาม ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ กับท่านอาจารย์ดร.นิเวศน์และผู้เชี่ยวชาญการลงทุนหุ้นเวียดนาม ทั้งในและต่างประเทศ รายละเอียดดูลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับบทความสัปดาห์นี้ การอพยพครั้งใหญ่ของ วี ไอ สภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่แทบจะไม่ให้ผลตอบแทนติดต่อกันมานับ สิบ ปีนั้น ทำให้นักลงทุน วี ไอ หลายคนเริ่มย้ายการลงทุนไปยังตลาดหุ้นอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนและแม้แต่ที่เป็น วี ไอ พันธุ์แท้ที่เคยประสบความสำเร็จอย่างงดงามและรวยไปแล้วจากตลาดหุ้นไทย ขณะนี้มีเงินลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศมากกว่าตลาดหุ้นไทยไปแล้วส่วนตัวผมเองก็มีหุ้นต่างประเทศเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และน่าจะเพิ่มขึ้นไปได้อีก อานิสงส์สำคัญส่วนหนึ่งก็คือ มูลค่าของหุ้นเพิ่มขึ้นตามดัชนีหุ้นต่างประเทศ ที่ปรับตัวขึ้นเร็วกว่าตลาดหุ้นไทย มากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การย้ายถิ่นฐานไปสู่สถานที่อุดมสมบูรณ์กว่าของคนหรือมนุษย์นั้น เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น ตั้งแต่มีสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ขึ้นในโลก จากประวัติศาสตร์ของคนอย่างพวกเราที่ถูกเรียกว่าโฮโมเซเปียน หรือมนุษย์ผู้ชาญฉลาดนั้น พวกเรากำเนิดขึ้นในแอฟริกา และน่าจะอยู่ที่นั่นมาหลายแสนปีแล้ว แต่แล้วในช่วงเวลาน่าจะประมาณแสนปีถึง หกถึงเจ็ดหมื่น ปีที่ผ่านมา พวกเราก็เริ่มอพยพครั้งใหญ่ออกจากแอฟริกาและกระจายไปทั่วโลก โดยทวีปสุดท้ายที่ไปถึงน่าจะเป็นอเมริกาเหนือเมื่อประมาณอย่างน้อย สองหมื่น ปีที่แล้ว เพราะนั่นเป็นสถานที่ที่ไปยากที่สุดการที่โฮโมเซเปียนย้ายถิ่นฐานออกจากแอฟริกานั้น สาเหตุสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่อาจจะทำให้เกิดความแห้งแล้ง อาหารที่มีอยู่ไม่เพียงพอ คนที่อาจจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ อานิสงส์จากการที่โฮโมเซเปียนมีความรู้และความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มสามารถเอาชนะสัตว์อื่นในการแย่งชิงทรัพยากร โดยเฉพาะอาหารที่มักจะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศในช่วงเวลานับหมื่นปี การลงทุนแบบ วี ไอ ของไทยนั้นได้กำเนิดขึ้นประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ก่อให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่เลวร้ายกับการลงทุนของนักลงทุนในยุคก่อนหน้านั้นอย่างรุนแรง จนทำให้นักเล่นหุ้นแทบจะสูญพันธุ์ แต่สำหรับ Value Investor หรือ วี ไอ ที่ยึดถือหลักการซื้อหุ้นก็เหมือนกับการลงทุนในธุรกิจช่วงเวลานั้นกลับกลายเป็นโอกาสที่จะได้ซื้อหุ้นและซื้อธุรกิจในราคาที่ถูกมาก และต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ซึ่งจะทำให้สามารถทำกำไร หรือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่สูงในอนาคตคนที่เรียกตัวเองว่า วี ไอ นั้น ถ้าจะพูดกันแบบโม้ ก็คงคล้ายกับที่เราตั้งชื่อมนุษย์ปัจจุบันว่า Homo sapiens ซึ่งหมายถึงคนที่ชาญฉลาด ในขณะที่คนประเภทอื่น เช่น Homo neanderthal ซึ่งเคยอยู่ร่วมโลกกับตนเองมานับแสนปี และจริงๆก็ฉลาดพอกัน กลับไม่ได้ถูกตั้งชื่อแบบนั้น และก็สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ สี่หมื่น ปีที่แล้ว กล่าวก็คือพวก วี ไอ นั้นมีความภาคภูมิใจว่าตนเองเป็นนักลงทุนผู้ชาญฉลาด หรือเป็น Intelligent Investor ตามชื่อหนังสือที่เป็นไบเบิลของพวกตน เขียนโดยเบนเกรแฮม บิดาของ วี ไอ และถ้าจะตั้งชื่อวิทยาศาสตร์เลียนแบบ Homo Sapien นักลงทุน วี ไอ ก็อาจจะมีชื่อว่า Invest to Sapien ที่เอาชนะนักลงทุนพันธุ์อื่น โดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทยในช่วงกว่า สอง ทศวรรษที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยดูเหมือนว่าจะเข้าสู่สภาวะแวดล้อมที่แย่ลงเรื่อยๆ แต่คนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของความผันผวนเหมือนกับเรื่องของภาวะบรรยากาศของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงชั่วคราว ในช่วงเวลาเป็นหมื่นปี ในสมัยที่โลกยังอยู่ในยุคหินที่โฮโมเซเปียนต้องเผชิญ กล่าวก็คือตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยถดถอยลงจากที่เคยอยู่เป็นอันดับสูงต้นๆของอาเซียนที่ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่าในช่วงเร็วๆนี้ ส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นไม่ไปไหนมานาน และ วี ไอ จำนวนไม่น้อย ได้ผลตอบแทนการลงทุนที่น่าผิดหวังมาก ซึ่งทำให้พวกเขาต้องหาทางแก้ไข วี ไอ จำนวนมากเริ่มเปลี่ยนแนวทางการลงทุน หลายคนเริ่มหันมาเก็งกำไรมากขึ้น เช่นซื้อขายบ่อยและเร็วขึ้น บางคนก็เล่นหุ้นน้อยตัว และอาจจะเน้นหุ้นที่มีโมเมนตัม คือเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสที่คนสนใจกันมาก การ corner หุ้นทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจมีมากขึ้น เหมือนว่าการลงทุนแบบ วี ไอ ดั้งเดิม ที่เน้นเรื่องของมูลค่าพื้นฐาน เปรียบเทียบกับราคาหุ้น และมองหา Margin of Safety หรือส่วนต่างเพื่อความปลอดภัยที่เป็นหลักการสำคัญที่สุดของ วี ไอ นั้นถูกละเลยไปมาก กลยุทธ์ใหม่ๆเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะยังใช้ได้สำหรับ วี ไอ บางคนที่มีพลังเงินและพอร์ตใหญ่พอที่จะขับเคลื่อนหุ้นได้ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่ากลยุทธ์เหล่านี้ก็กำลังได้ผลน้อยลงไปเรื่อยๆ ปรากฏการณ์ corner แตกที่หุ้นที่เคยปรับตัวขึ้นไปเร็วมาก ตกลงมาจนแทบเป็นหายนะเมื่อเร็วๆนี้ ทำให้นักลงทุนจำนวนไม่น้อย ถอนตัวออกจากหุ้นร้อนไปมาก และคิดถึงการลงทุนในตลาดหุ้นอื่นที่ดูมีอนาคตกว่า นักลงทุน VI เริ่มอพยพการลงทุนไปต่างประเทศ ตั้งแต่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว นำโดย VI รุ่นแรกๆของตลาดหุ้นไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนแนว Hedge Fund ทั้งที่บริหารโดยคนไทย ที่ลงทุนโดยเงินของครอบครัว และที่บริหารโดยชาวต่างประเทศ ที่มองว่าตลาดหุ้นไทยอาจจะถึงจุดที่โตช้าแล้ว ในส่วนของนักลงทุนส่วนบุคคลนั้น ผมเองเป็นคนแรกๆที่ไปพร้อมๆกับนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นแนว VI รุ่นเก่าและแนวพันธุ์แท้ที่เริ่มมองเห็นว่าหุ้น value ที่เคยหาได้ง่ายมากนั้นล้วนมีราคาแพงเกินพื้นฐานไปมาก คุณภาพของหุ้นที่เล่นกันก็ไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่ก็มีการชี้นำหรือเชียร์กันหนักมากในสื่อสังคมต่างๆที่มีท่วมตลาด ที่สำคัญคือราคาหุ้นเหล่านั้นต่างก็วิ่งกันขึ้นไปเป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์ในเวลาอันสั้น ตลาดหุ้นเวียดนามดูเหมือนว่าจะเป็นแห่งแรกของการอพยพออกจากตลาดหุ้นไทย เวียดนามถูกมองว่าอุดมสมบูรณ์มากสำหรับการลงทุนหาทรัพยากร ซึ่งก็คือผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้จากการลงทุน เหตุผลหลักตั้งแต่แรกก็คือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดี และโครงสร้างพื้นฐานที่จะดีต่อไป เช่นในเรื่องของคนที่ยังเป็นหนุ่มสาว และมีศักยภาพสูง รวมถึงการที่ประเทศอยู่ใกล้ และมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกับไทยมาก เป็นเหตุผลสำคัญในช่วงแรกของการลงทุน หลังจากรอบแรกของการอพยพไปเวียดนามผ่านไป ความก้าวหน้าของเวียดนามก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจที่เคยดีกลายเป็นดารา และโตเร็วเป็นอันดับต้นของอาเซียนและโลก ถนนทุกสายตอนนี้แทบมุ่งสู่เวียดนาม อานิสงส์ส่วนหนึ่งจากการเป็นตัวเลือกของฝ่ายโลกเสรีที่กำลังมีปัญหากับจีน ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนาม สะท้อนความก้าวหน้านั้น และวิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วและสูงมาก และสูงกว่าไทยในสมัยที่ตลาดเคยรุ่งเรือง นักลงทุนไทยแนว VI รุ่นใหม่ เริ่มสนใจลงทุนผ่านกองทุนรวมเวียดนามที่เปิดเพิ่มขึ้นมากมาย ไม่ต้องพูดถึงกองทุนรวมส่วนบุคคลของกลุ่มคนที่มีความมั่งคั่งสูง ที่ซื้อความคิดว่าเวียดนามคือตลาดที่มีอนาคตในระยะยาวต่อจากเวียดนาม การอพยพยังดำเนินต่อไปยังตลาดหุ้นอเมริกา สำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะที่มีการศึกษาจากต่างประเทศ ที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี และรู้จักบริษัทระดับโลกจำนวนมากที่อยู่ในสหรัฐ แต่สิ่งที่ทำให้คนสนใจลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาจริงๆ น่าจะอยู่ที่ผลตอบแทนตลาดหุ้นอเมริกา โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า นั้น เติบโตโดดเด่นมาก ซึ่งทำให้นักลงทุนไทยลดการลงทุนในตลาดไทยลง และหันไปลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาแทน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ โครงสร้างพื้นฐาน และต้นทุนในการซื้อขายหุ้นสหรัฐ มีประสิทธิภาพและถูกลงมากจีนเป็นอีกหนึ่งแห่งที่นักลงทุนอพยพไปหาการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า คนที่ไปจีนนั้นผมคิดว่าเป็นเพราะหุ้นมีราคาถูกมาก วัดจากมาตรฐานแบบ VI เช่นค่า พี อี และ Market Cap โดยเฉพาะหุ้นของเทคโนโลยีขนาดยักษ์ทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม ผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนในหุ้นจีน ดูเหมือนว่าจะยังไม่ออกผล อานิสงส์ส่วนหนึ่ง น่าจะมาจากนโยบายของรัฐบาลจีน ที่ในระยะหลังไม่เอื้ออำนวยกับตลาดทุนนักทำให้นักลงทุนหลายคนดูว่าเป็นตลาดที่ยังมีความเสี่ยงสูงเกินไป และคนที่ไปดูเหมือนว่าจะต้องมีความรู้และความเข้าใจมากกว่าคนที่ไปลงทุนในต่างประเทศอื่นๆ การอพยพจากตลาดหุ้นไทยดูเหมือนว่าจะยังไม่จบ นักลงทุนต่างชาติเองก็ทยอยอพยพออกต่อเนื่อง คิดเป็นเงินหลายแสนล้านบาทในช่วงหลายๆปีมานี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ที่จะทำให้ไทยเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ในสายตาของนักลงทุนเหมือนดังแต่ก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมงานรวมพลคนลงทุนหุ้นเวียดนาม สองพันยี่สิบสาม หนึ่งปีมี หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เปิดจำหน่ายบัตรออนไลน์แล้ว รายละเอียดดูลิงก์ใต้วิดีโอนี้ แล้วเจอกันวันงานค่ะ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ ดอท คอม และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปค่ะ